โค้ชทรายเนี่ยก็คือไม่
ของโค้ชทราย
เมนูอะไร
เป็นชอบ
นอกบทอีกแล้วเนี่ย
ชอบผักแล้วก็ผลไม้อันเนี้
เออ
เอามาเนี่ยมานี่
ยสกัด ผักผลไม้นะคะ จะมีผักโขมนะคะ
อ่า
มีแอปเปิลเขียว โอ้ไม่จำไม่ได้แล้วถามน้องเขา
เขาเรียกว่า green veggie
อ่า green veggie vegetable นะคะ
อืม
อะไรนะ
มีผัก
เออ
กรีนหรือคลีน
green
green green เขียวค่ะ
อ่า อ่าแบบนั้นนะคะนี่แต่ว่าทุกคนคือ
vegetable นะคะอ่า เฮ้ยผักโขมแต่ไม่ไม่เหม็นเลย ไม่มีกลิ่นขม
เราอะมากินอย่างเงี้ยทุกคนอย่าคิดว่าเราไม่มีตัวช่วยนะ
ใช
อืม
ตัว่ช่วยเราก็ต้องมีนะคะคือ
ไม่งั้นไม่รอดขอบอกไม่รอดแน่นอนนะคะ
ไม่รอดแน่นอนเออออกกำลังกายต้องวิ่งแบบรอบสนามบอลเลยแหละกี่ว่านะคงไม่พออะถ้ากินขนาดนี้นะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
อ่ะ
เนี่ยตัวช่วยนี่ทุกคนเห็นปะคือเต็มมาทุกอย่างคือเต็ม
ใช
นี่เลย
ทุกอย่างนะแต่
่
เดี๋ยวต้องคนละเม็ดนี่ตัวนี้
ตัว <laughs> แต่ตัวหลักก็คือตัวนี้นะคะ
ตัวนี้นะ
ใช่
ตัวนี้เลยตัวหลักดักแป้งน้ำตาล
ตัวนี้เลยไม่ใช่ยาอันอันนี้ยายาคุมไหม
บล็อกแป้งน้ำตาลไม่ใช่
ไม่ใช่ยาคุมนะ
<laughs> ยาคุมมันเป็นยังไง
ไม่ไม่ใช่ยาปลุกเซ็กด้วยนะ
เออแบบนั้น
แบบนั้น
เออ
นะคะ
นะคะ
อันนี้นะตัวดักตัวช่วยนะมีทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่า
นี่เออค่ะใช่
เราไปหลายร้านเนาะจะมีทั้งลดบวมมีทั้งลดพุง
ใช่ ใช่ลดบวม กินแซ่บก็ต้องลดบวมนะคะส่วนอันเนี้ยก็คือเอ่อไขมันดีนะคะอันนี้ตัวบล็อกแป้งอันนี้ตัวบล็อกไขมันนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันก็ชายอายุเยอะแล้วก็ต้องกินอัดแคลเซียมวิตามินรวมไปด้วยนะคะอ่า
ถูกต้องนี่แบบนี้นะใครสนใจทักมานะตัวดักนะคะ
ค่ะ อ่า
อืม
อ่าบอกเขาเลย
ตัวไหนก็พิมพ์มาเลยตัวบล็อกบล็อกแป้งตัว
ค่ะ ใช่
อ่ะ
บล็อกไขมันนะ